สวัสดีค่ะ เริ่มต้นเช้าที่สดใส เรามาว่ายน้ำที่สระว่ายน้ำของโรงแรมกันนะคะ น้ำเย็นสดชื่นมากเลยค่ะ มีสระว่ายน้ำก็มีน้ำตกด้วยนะคะ เล่นกันอย่างสนุกสนาน แล้วเราหลังจากเล่นน้ำเสร็จแล้วเราก็ว่ายน้ำต่อเลยค่ะ เป็นการออกกำลังกายในตอนเช้านะคะ หลังจากที่เราว่ายน้ำเสร็จแล้ว เราก็มาทานอาหารเช้ากันค่ะ เป็นอาหารนานาชาตินะคะ มีหลากหลายมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทย อาหารฝรั่ง ขนมปัง ผลไม้สลัด น้ำผลไม้นะคะ มาลงมือทานกันเลยค่ะ หลังจากที่ทานอาหารเช้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปเดินเล่นที่ชายหาดหลังโรงแรมนะคะ บนชายหาดจะมีโขดหินน้อยใหญ่เต็มไปหมดเลยนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะในตอนเช้าวันนี้แดดไม่แรงนะคะ เหมาะแก่การเดินเล่นพักผ่อนค่ะ และเราก็กลับมาเล่นชิงช้าที่หลังโรงแรมต่อค่ะ หลังจากนั้นเราก็เช็คเอาท์ไปยังสถานที่ต่อไปก็คือ Great Grand นะคะ เป็นลานขนมต่างๆนานาชนิดเสียบัตรเข้าชมด้วยนะคะตรงนี้ หลังจากนั้นเราก็จะไปยังที่พักค่ะ มาถึงโรงแรมที่จะพักคืนนี้แล้วนะคะ วันนี้เราจะไปตกหมึกกันนะคะ เก็บกระเป๋าที่พักเสร็จแล้ว เราก็ออกเดินทางไปตกหมึกกันค่ะ เราจะไปรอบหกโมงเย็นนะคะ ถึงท่าเทียบเรือแหลมบาลาไฮแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นท่าเทียบเรือแหลมบาลีไฮเรือของเราก็มาถึงแล้วนะคะ เราก็นั่งเรือสปีดโบ๊ทไปยังแพตกหมึกกันเลยค่ะ เรานั่ง ความสวยชื่น ถึงแพตกหมึกของพวกเราแล้วค่ะ มาดูกันว่าวันนี้เราจะโชคดีหรือเปล่า ในแพตกหมึกก็จะมีสถานที่ถ่ายรูปมากมายเลยนะคะ บรรยากาศเมืองพัทยาตอนค่ำคืน สีสันสวยงามมากค่ะ วันนี้เราจะสั่งน้ำแตงโมปั่นค่ะ อาหารจานแรกของเรามาแล้วนะคะ เป็นหมึกไข่ทอดกระเทียม อันที่สองก็คือยำมาม่าวุ้นเส้นกุ้ง และข้าวผัดหมูค่ะ ไปลงมือทานกันเลย อาหารที่นี่อร่อยมากนะคะ สดจริงๆค่ะ สดจากทะเล อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ตกหมึกตกปลานะคะ ปลาหมึกที่ตกได้สดๆนะคะ ก็จะมีแช่อยู่ในถังไว้ทำซาซิมิ เรามาลงมือตกหมึกกันเลยค่ะ มาดูว่าวันนี้เราจะโชคดีไหมนะคะ รอนานสักพักนะคะ เราก็จะได้หมึกหนึ่งตัวค่ะ วันนี้